มื่อกี้พี่ส้มถามว่าพร้อมจริงๆเหรอ
พี่ว่ามันหนาวนะซ้อ
ใช่พี่ผมก็ว่ามันหนาวเหมือนกัน
ไอ้ซ้อรอนานแล้วมึงพร้อมยังเนี่ย
มา
จริงปะเนี่ย
โดดนะกระโดดเลยนะ
เฮ้ยตามสบายเลยจะทำอะไรก็ทำ
โอ้ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้ซ้อเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน
นี่มันยังไม่ได้อินเสิร์ตเลยแป๊บนึง
ฮะ ทำไม
กล้องนู้นยังไม่ได้เลยของขวัญกล้องนั้นได้เหรอโฟกัสเมื่อกี้ได้เหรอ
ไออินเสิร์ตก่อน
โอ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย
อะไร
สามสองหนึ่ง
โอ้ยกูจะส่งมึงลงไตรกีฬา ปีนี้มึงต้องได้แล้วเหรียญทองเป็นไงพี่ซ้อไม่ไหวแล้วเหรอ
ต้องบอกทุกคนว่าอย่าอย่าไปเกิดในโคราชนะ
มันแข็งแกร่งอะ
นายแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
ตีนเหลืองอะพี่ ฮะ
เราให้นายอยู่แก๊งเราต่อไปได้
ขอบคุณมากพี่
ทริปหน้ามึงจะมากับพวกกูอีกไหมเนี่ย
ไม่ได้เห็นผมแล้วนะทุกคนลาลาคลิปนี้เลย
อาการเป็นไงบ้าง
โอ้อันนี้เอาความจริงไหม
อ่า
ขาชาตอนเนี้ย
หนาวไหม
หนาวจริง
เหรอ
ไม่หนาวอ่ะมันเย็น เย็นเกินไปถามอยู่นั่นแหละ
ไปเราออกไปกินข้าวดีกว่าไป
ไปแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว